ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านดยุก ตอนที่ 10 เด็กไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะนายท่าน มองยังไงให้เป็นสัตว์เลี้ยง พูดแบบนี้มันดูถูกเจ้าพยัคฆ์น้อยชัด ๆ ว่าแต่ว่าเธอรู้จักคำว่าเพลงสวดศพได้ยังไงกันนะ ยักยอกเงินเพลงสวดศพ เป็นคำที่แม้แต่เด็กชนชั้นสูงในวัยเดียวกันยังไม่รู้จักเลย เธอเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนอายุ 5 ขวบ แต่ถึงจะรู้จักคำพวกนั้น ก็ไม่น่าเสียหายอะไร หรือเธอจะเป็นอัจฉริยะงั้นนะ ออกมาแล้วเหรอครับ ฉันไม่ได้สั่งให้นายเข้ามาหานะ กระผมมีเรื่องที่อยากจะบอกครับ หน้าตาดูไม่ได้เลยนะ ก็เพราะผมทำงานทุกอย่างของท่านดยุกยังไงล่ะครับ ขออภัยที่เข้ามาโดยไม่บอกครับ แต่ว่ากระผมเข้ามาเพราะคิดว่ามันสำคัญครับ สบายใจเฉย ลุงอยู่ไหน ลุงไม่อยู่เหรอ น่าจะยังอาบน้ำอยู่นะคะ เมื่อกี้ดิฉันเห็นคนเข้าไปเตรียมห้องอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวค่อยมาหาอีกรอบดีมั้ยคะ อืม ฉันจะรอ พี่สาวกลัวลุงเหรอคะ เพราะว่านายท่านเป็นถึงคนที่ปกครองดินแดนบอเรโอทิสและเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แน่นอนว่าต้องกลัวสิคะ เพราะว่าดิฉันเป็นเพียงสาวใช้ธรรมดา แต่ลุงดีกับฉันนะ นั่นเป็นเพราะท่านนายกรักและหวงแหนคุณหนูมากไงล่ะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะดี แต่ว่าถ้าเกิดลุงกลายเป็นชายแก่โสดเพราะฉันจะทำยังไงล่ะ ชายแก่โสด เฮ้อ นายท่านโด่งดังมากเลยนะคะ จะหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้สิคะ จิตใจก็ต้องดีด้วย นิสัยของลุงปกติก็แย่จะตายไป ถึงจะต้องตายแต่ก็อยากจะหัวเราะออกมาให้โล่งสักนิด ฉันควรเลี้ยงดูเขาดีมั้ยคะ นิสัยก็แย่ แถมยังมีเด็กติดสอยห้อยตามอีก เพราะฉัน สะดุ้ง ลุงอยู่ด้วยเหรอ ทำไมทำเหมือนไม่อยู่ ลุงถอดเสื้อผ้า ส่วนลุงลูเฟ่อยู่บนโซฟา คุณหนูมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เข้ามาสิ ลุง มันไม่ใช่อย่างนั้น ลุง บอกแล้วไงว่าไม่ใช่แบบนั้น ฉันดูเป็นผู้ชายแบบนั้นเหรอ คุณลุงการชอบเพศเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องผิด แม้จะเป็นถึงนายกแต่ก็ไม่น่าจะกล้าสมัครขนาดนี้นะ ไม่ใช่แบบนั้น ความนิยมของฉันจะน้อยลงเพียงแค่เพราะฉันมีลูกงั้นเหรอ คุณคิด ส่ายไปส่ายมา แต่ถึงยังไงในอนาคตก็ต้องได้เจอคนดี ๆ สิ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ทำไมเพราะฉันเหรอ ก็แค่ยังไม่มีคนที่ถูกใจน่ะสิ ให้ตายเถอะ แล้วจะทำยังไงดี แล้วทำไมฉันต้องมาคุยเรื่องแบบนี้กับเด็กด้วยเนี่ย ทำไม ใส่เสื้อทำไม ก็เพราะใครล่ะ โธ่ แค่มองมันจะสึกรึไงรึป่าว ฉันเหนื่อยกว่าอีกถูกคุกคามทางเพศจากลูกสาวแบบนี้ โทษทีต่อไปจะแอบดูแทนก็แล้วกัน ว่าแต่เธอมาทำไม อ่ะจริงสิ ฉันตั้งใจเอานี่มาให้ลุง เพราะเมื่อกี้ลุงตั้งใจทรมานพวกคนนั้นที่คุกใต้ดินมากเลยนี่นา ฉันคิดว่าลุงน่าจะเหนื่อยก็เลยอบคุกกี้กับคุณลุงหัวหน้าพ่อครัวมาให้น่ะ กินนี่แล้วก็สู้ ๆ นะ เพราะว่าลุงให้ลูกอมลูกอ๊อฟฉันมาตลอดเลย ลุงให้ลูกอมฉันมาตลอดเลย ครั้งนี้ฉันเลยเอามาให้บ้าง ความจริง ถึงจะยังไงส่วนผลก็ใช้ในการทำเจ้านี่ก็มาจากเงินของฉันไม่ใช่เหรอ ฉันละเกียจลุงทุกครั้งที่เป็นแบบนี้จริง ๆ ถ้าไม่กินก็เอามา ใครบอกว่าจะไม่กิน อารมณ์ไม่ดีไม่อยากให้แล้ว อันนี้มันทำไมล่ะ ถ้าไม่มีเงินก็ต้องอยู่แบบคับโครึไง ต่อไปนี้เงินของฉันก็คือเงินของเธอนะ คุณลุง เมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่นน่า สองคนนั้น ลืมไปแล้วรึเปล่าว่ายังมีเราอยู่ บ๊ายบาย นายยังอยู่อีกเหรอ มีธุระอะไรน่ะ ลืมเราไปแล้วจริง ๆ ด้วย กระผมยังไม่ได้พูดเลยครับ งั้นก็พูดตอนนี้เลย เรื่องเกี่ยวกับคุณหนูเลโอเนียครับ